ใบนี้ เอ่อค่อนข้างที่จะสวยงามครับ โอ้ยไม่มีต้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อำเภอสะเมิง ครับและในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาเที่ยวอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความสามงวย สวยงามครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูอะไร เดี๋ยวติดตามผมมาเลยนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงปลูก ต้นกัญชงนะครับ ซึ่งกัญชงก็เป็นพืชตระกูลหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก กัญชาแล้วก็พวกปอนะครับ ในส่วนของกัญชงนี้นะครับ ชาวเขาเผ่าม้งจะมีการปลูกโดยนำ ต้นกัญชงนี้ไปทำเป็นเส้นใยเพื่อใช้ในการถักทอครับ โอ้โหครับ ที่นี่นะครับ ต้นสูงมากเลยครับ อายุก็ น่าจะประมาณสักหนึ่งปีนะครับ เพราะว่า พืชตระกูลนี้จะเป็นไม้ล้มลุกแล้วก็ จะเป็นการปลูกฤดูต่อฤดูครับ ถ้ามีการตัดแล้วก็จะใช้เมล็ดในการปลูกครับ ครับ ใบนี้ ค่อนข้างที่จะสวยงามครับ อันนี้ใบนี้ก็คือสามารถที่จะ ผมไม่รู้ว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งนะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า ไอตัวต้นนี้คือเป็นเส้นใยชั้นดีเลยครับ ครับ ครับ ที่สะเมิงนี้นะครับ นอกจากจะมีการปลูกกัญชงเพื่อทำเส้นใยแล้วนะครับ ก็ยังมีพืชอื่นๆที่เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอสะเมิง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่สะเมิงนี่เขาปลูกอะไรกันบ้างครับ ขอหนึ่งใบนะครับ ครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ปลูก คะน้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นคะน้าฮ่องกง เจ้าคะน้าฮ่องกงนี่จะมีความแตกต่างจากคะน้าทั่วไปก็คือว่า ความกรอบของต้นจะมีมากกว่านะครับ แล้วก็ในพื้นที่เหล่านี้ก็คือจะส่งเข้าไปที่ตลาดในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นถาดเพาะกล้านะครับ ก็จะเป็นการเพาะเมื่อต้นกล้าสมบูรณ์แล้วเราก็จะ แยกออกไปปลูกในแปลงต่อไปครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ต้นอ่อนของคะน้าฮ่องกงครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นถาดอย่างเงี้ยครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นกลไกเหมือนกับที่เราทำเป็นประตูอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเลื่อนเปิดประตูครับ ไอตัว น้ำนี่ก็จะลอยขึ้น แต่ทีนี้ด้วยน้ำหนักของน้ำก็คือมันจะสามารถ ทำให้ปิดเปิดเองได้ครับ ปิดเองได้ครับ แต่เปิดเองนี่ต้องใช้คนเปิดนะ สุดยอดครับภูมิปัญญาครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดพระพุทธบาทป่ากล้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่า ข้างบนจะมีอะไรครับ เดี๋ยวขึ้นไปครับ ครับวัดพระพุทธบาทบ้านป่ากล้วยนะครับ ก็จะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเสมิงครับ ที่นี่นอกจากจะเป็นวัดที่สวยงามแล้ว ยังเป็นวัดที่ มีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ครับ ตั้งอยู่บนดอยบ้านป่ากล้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านมาดู หินเขี้ยวหนุมานครับ ว่าหินเขี้ยวหนุมานนี่จะเป็นลักษณะยังไง เดี๋ยวผมพาท่านไปดูเลยครับ สวยงามครับ ข้างในมีใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นผลึก โอ้สวยครับสวย นี่ถ้าเจียระไนนี่ก็คือเพชรดีๆเลยใช่ไหมครับ
อ่าเอาไปเอาไปทำเป็น อ่าเครื่องประดับได้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไม้กลายเป็นหิน
ครับ อ๋อครับ
เป็นเหมือนเหมือนต้นไม้
ครับ
รากไม้ ข้างในเดี๋ยวนะเดี๋ยวถามว่า
เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ครับตรงตรงนี้ก็จะเป็นหินเขี้ยวหนุมานนะครับ ก็จะเป็น เหมือนกับแร่ธรรมชาติอย่างหนึ่งครับ
เยอะมากเลย
หลวงพ่อผมขอดูในในมือได้ไหมครับ
อยู่ตามเนี้ย จะเป็น
นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเป็นแท่งผลึกอย่างนี้ครับ ครับก็จะมีที่วัดพระพุทธบาทบ้านป่ากล้วยนะครับ ครับสวยงามครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ ใกล้จะถึงสวนกล้วยแล้วครับ แต่ก็ เหนื่อยน่าดูครับเพราะต้องปีนเขา เขาบอกว่าเหลืออีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจะเห็นป่ากล้วยเข้าไปนิดหน่อยแล้วครับ มันต้องขึ้นดอยครับ ครับตอนนี้ผมก็ เดินอยู่ที่ ป่ากล้วยนะครับ ของอำเภอสะเมิง พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาครับ ปลูกอยู่บนภูเขาอย่างนี้เลยนะครับ เพราะนั้นก็คือว่าความอุดมสมบูรณ์นี่ สุดยอดเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความอุดมสมบูรณ์เรื่องดินนะครับแต่ว่าเรื่องการเก็บนี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ นะครับพื้นที่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีหินสลับกับ ต้นกล้วยครับ ไปดูค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่ก็ได้รสชาติดีครับ ครับปลูกบนภูเขาเลยนะครับ โอ้ยไม่มีต้นกล้วยนี่ลำบากเลยครับ ครับที่นี่มีกล้วยสุกด้วยนะครับโอ้โห สองลูก เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ มีความหอมในตัวนะครับ ซึ่งกล้วย ซึ่งกล้วยจากสวนเหล่านี้นะครับ ทางหัวติดคอ <laughs> ซึ่งกล้วยจากสวนเหล่านี้นะครับ ทางเกษตรกรก็จะรวมกลุ่มกัน แล้วก็เอาไป เอาไปผลิตเป็น ผลผลิตกล้วยต่างๆครับ ซึ่งผลผลิตกล้วยต่างๆนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการผลิตกันครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับและนี่ก็คือ ผลผลิต ที่ได้จากกล้วยนะครับ ก็มีหลายอย่างครับ ครับ กล้วยสะเมิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยอบ นะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นอบน้ำผึ้งครับ อบน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยฉาบครับ รสชาติ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมชิมดูนะครับ อืม กรอบมากครับ เดี๋ยวเราลงไปดูแหล่งผลิตกันเลยครับว่าเป็นไงครับ สุดยอดครับ เป็นไงบ้างครับที่อำเภอสะเมิงในวันนี้ครับ ในอำเภอสะเมิงก็จะมีทั้งการปลูกผักนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีแปลงปลูกกัญชง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งของสะเมิง แล้วก็มีพระธาตุบ้านป่ากล้วยนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็มีรอยพระพุทธบาท ที่สำคัญก็คือมีหินเขี้ยวหนุมานด้วยนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอกาสต่อไป เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูอะไร อย่าลืมติดตามชมครับ สวัสดีครับ